สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังเสียงธรรมสุขใจ Channel จากรายการเสียงธรรมสร้างสุข วันนี้นำเสนอตำนานเรื่องพระนางสามผิว พระนางสา หรือพระนางสามผิว เป็นพระมเหสีของพระเจ้าฝางอุดมศิลป์ กษัตริย์แห่งเมืองฝาง พระนางสามผิวเป็นผู้ที่มีผิวพรรณงดงาม คือตอนเช้า ผิวเป็นสีขาว ดุจดังปุยฝ้ายบริสุทธิ์ ตอนบ่าย ผิวมีสีแดง ดุจดังลูกตำลึงสุก และตอนเย็น ผิวจะเป็นสีชมพู ดุจดังดอกบุญทริกา หรือดอกบัวขาบ จากความงดงามของพระนางสามผิว ได้แพร่หลายออกไป จนข่าวความงาม รู้ไปถึงพระเจ้าสุทโธธรรมราชา กษัตริย์เมืองพม่า พระองค์จึงปลอมพระองค์เป็นพ่อค้า เพื่อมาแอบยลโฉมพระนางสามผิว เกิดตกหลุมรัก และประสงค์จะได้ตัวพระนางสามผิว แต่พระนางสามผิวมีสวามีแล้ว ทำให้พระเจ้าสุทโธธรรมราชา กษัตริย์พม่าก่อศึกชิงนางกับเมืองฝาง ขอเชิญติดตามรับฟังตำนานเรื่องพระนางสามผิวค่ะ พระเจ้าฝางอุดมศิลป์ กษัตริย์แห่งเมืองฝาง มีพระมเหสีคือพระนางสา มีพระธิดาองค์หนึ่ง พระนามว่าพระนางมัลลิกา เหตุที่พระนางสามผิว หรือพระนางสา มเหสีของพระเจ้าฝาง ได้ชื่อว่าพระนางสามผิว เพราะพระมเหสี เป็นผู้ที่มีผิวพรรณงดงาม ยามเช้า สีขาว ดุจดังปุยฝ้ายบริสุทธิ์ ยามบ่าย ผิวจะมีสีแดง ดุจดังลูกตำลึงสุก และในยามเย็น ผิวพระวรกายของพระนาง จะเป็นสีชมพู ดุจดอกบุณฑริกา หรือดอกบัวขาบ จากผิวที่มีความงดงามผุดผ่องของพระมเหสีเจ้าเมืองฝางนั้น ได้แพร่ออกไป ข่าวความงามรู้ไปถึงพระเจ้าสุโธธรรมราชา ผู้ครองเมืองอังวะแห่งพม่า กษัตริย์พม่าอยากจะมายนโฉมงาม จึงปลอมตัวเป็นพ่อค้า นำสินค้ามาขายที่เมืองฝาง และทำอุบายขอเข้าเฝ้าถวายผ้าเนื้อดีแก่พระราชา เพื่อชมโฉมของพระนางสามผิว ก็เกิดตกหลุมรักสุดจะหักห้ามใจได้ มีความประสงค์จะให้พระนางสามผิวมาเป็นบาทบริจาริกา เมื่อเสด็จกลับไปที่ประทับของพระองค์ ทรงคร่ำครวญถึงแต่พระนาง ครั้นจะมาสู่ขอพระนาง ก็มีพระสวามีแล้ว จึงคิดหาทางที่จะช่วงชิงเอาพระนางมาให้ได้ จึงเกิดศึกชิงนางขึ้น ในขณะที่พระเจ้าฝางมาปกครองเมืองฝางนั้น เมืองฝางยังคงเป็นเมืองขึ้นของพม่า พระเจ้าฝางจึงทรงมีความคิดที่จะกอบกู้อิสรภาพให้แก่เมืองฝาง โดยการซ่องสุมผู้คน และได้ตระเตรียมอาวุธเสบียงกรัง โดยไม่ยอมส่งสวยและขัดขืนคำสั่ง ทางเมืองพม่าได้ร่วงรู้ว่าเมืองฝางคิดจะแข็งข้อต่อตน ประกอบกับพระเจ้าสุโธธรรมราชา เกิดความหลงไหลพระนางสามผิว ต้องการให้มาเป็นบาทบริจาริกา จากสาเหตุนี้จึงเกิดศึกขึ้นระหว่างเมืองฝางกับกรุงอังวะของพม่า ซึ่งเป็นศึกชิงนาง โดยมีพระเจ้าสุโธธรรมราชา เป็นแม่ทัพใหญ่ของพม่านำกองทัพเข้าตีเมืองฝาง ในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก พระเจ้าฝางนำกองทัพป้องกันเมืองฝางอย่างเข้มแข็ง ทำให้พระเจ้าสุโธธรรมราชาเข้าตีเมืองไม่ได้ พระเจ้าสุโธธรรมราชาจึงได้เปลี่ยนยุทธวิธีการรบใหม่ โดยนำกำลังทหาร ล้อมเมืองไว้ โดยตั้งล้อมเมืองเป็นเวลาสามปีหกเดือน พร้อมทั้งตั้งค่ายอยู่บนเนินด้านทิศเหนือของเมืองฝาง ยังปรากฏเป็นเชิงเทินอยู่ทุกวันนี้ หรือที่เรียกกันว่า เวียงสุทโธในปัจจุบัน ในเวลาเวลาต่อมา พระเจ้าสุทโธธรรมราชา ได้บัญชาการทำศึก โดยสั่งให้ทหาร ระดมยิงธนูไฟ ปืนใหญ่ เข้าใส่เมืองฝาง ทำให้บ้านเมืองฝาง เกิดระส่ำระสาย ประชาชนเสียขวัญ และทหารล้มตายลงเป็นจำนวนมาก พม่าได้ล้อมเมืองฝางเอาไว้ เป็นเวลานานถึงสามปีกับหกเดือน ทำให้เสบียงอาหารในเมืองฝางที่เก็บสะสมไว้หมดลง พระเจ้าสุทโธธรรมราชา ก็เกณฑ์กองทัพเมืองต่างๆ ที่เป็นเมืองขึ้นของพม่า มาเสริมกำลังอีก จนเมืองฝางเห็นทีว่าจะรับทัพพม่าไม่ไหวแล้ว พระเจ้าฝางอุดมศิลป์และพระนางสามผิว ดำริว่า ความพินาศของเมืองฝางในครั้งนี้ ซึ่งจะทำให้ราษฎร ต้องตกอยู่ในอันตรายและลำบากยากเข็ญ เนื่องมาจาก ตนทั้งสองเป็นต้นเหตุ อีกทั้งพระนางสามผิว ก็ไม่อาจที่จะรับสภาพ เป็นบาทบริจาริกา ของกษัตริย์พม่าได้ ทั้งสองพระองค์ จึงจะขอรับผิดชอบ โดยที่จะปลิดชีพ ด้วยการกระโดดลงบ่อน้ำซาวา ที่ลึกถึงยี่สิบวาด้วยกัน เจ้าฝางอุดมศิลป์ และพระนางสามผิว ทั้งสองพระองค์คิดว่า สาเหตุของการเกิดศึก และทำให้เสียเมืองในครั้งนี้ ต้นเหตุนั้นเกิดจากพระองค์ทั้งสองแน่แท้ ที่คิดจะกอบกู้อิสรภาพ ส่งผลให้ประชาชนของเมืองฝาง ได้รับความเดือดร้อน และการกระทำครั้งนี้ก็ยังไม่สำเร็จ ทั้งสองพระองค์จึงตัดสินพระทัยจะสละพระชนชีพ เพื่อปกป้องผู้คนเมืองฝาง ให้พ้นจากความอดอยาก และการถูกเข่นฆ่าจากกองทัพพม่า ของพระเจ้าสุโธธรรมราชา และในคืนนั้นคือวันขึ้นสิบ ห้าค่ำเดือนหก เหนือปีพศ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ศักราชได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตั๋ว พระเจ้าฝาง พร้อมด้วยพระนางสามผิว จึงได้สละพระชนชีพ ด้วยการกระโดดบ่อน้ำซาวา และในตอนรุ่งสางของวันนั้น กองทัพพระเจ้าสุโธธรรมราชา ก็ตีและบุกเข้าทางกำแพงเมืองด้านทิศเหนือของเมืองฝางได้สำเร็จ เมื่อพระเจ้าสุโธธรรมราชา ทราบถึงวีรกรรมของทั้งสองพระองค์ พระเจ้าสุโธธรรมราชา จึงมีคำสั่งห้ามทหารพม่าไม่ให้ทำร้ายประชาชนเมืองฝาง หลังจากนั้นพระองค์จึงได้ยกกองทัพกลับกรุงอาวะ ประเทศพม่า แต่อีกกระแสหนึ่งได้กล่าวว่า ข้าราชบริพารทั้งหลาย ได้แสดงความจงรักภักดี โดยรับจะตีฝ่าข้าศึก นำทั้งสองพระองค์หนีออกไปให้ได้ และนางข้าหลวงกลางคนหนึ่ง จะถวายชีวิตโดยกระโดดลงบ่อซาวาไปเอง เพื่อให้ข้าศึกเชื่อว่าพระนางสามผิวเสียชีวิตจริง จะได้ไม่ติดตามทั้งสองพระองค์ต่อไป แต่อีกกระแสหนึ่งกล่าวว่า อำมาตย์หลวงขอให้พระเจ้าฝาง และพระชายาหนีไปอยู่ที่เมืองกุสินารา แล้วแต่งตัวชายหญิงกระโดดลงบ่อซาวา แทน โดยลวงพม่าว่าพระเจ้าฝางและพระชายาฆ่าตัวตายแล้ว เพื่อยุติการศึก อย่างไรก็ตาม การพลีชีพโดยการกระโดดลงบ่อซาวานี้ คนเมืองฝางยังเชื่อว่าเป็นวีรกรรมของพระเจ้าฝาง และพระนางสามผิว จึงได้สร้างอนุสาวรีย์ไว้กราบไหว้ ปัจจุบันอนุสาวรีย์แห่งวีรกรรมนี้ อยู่ที่บริเวณหน้าวัดพระบาทอุดม ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ แต่ทั้งสามกรณีนี้ ไม่ว่าพระเจ้าฝางอุดมศิลป์และพระนางสามผิว จะกระโดดลงบ่อหรือหนีไปได้ก็ตาม เมืองฝางก็ต้องเสียแก่พม่า กรณีนี้น่าจะคล้ายกับกรณีของกรุงศรีอยุธยาของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ซึ่งมีช้างเผือกมาคู่บุญบารมีถึงเจ็ดเชือก ได้รับสมญานามว่าพระเจ้าช้างเผือก ทำให้เป็นที่อิจฉาของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ และพระเจ้าบุเรงนองของพม่า ครั้งพระเจ้าตะเบงชเวตี้ อ้างว่าจะขอแบ่งช้างเผือก ก็ทำให้กรุงศรีอยุธยาต้องสูญเสียพระมเหสีของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ คือพระศรีสุริโยไทย และเมื่อครั้งพระเจ้าบุเรงนอง อิจฉา สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ทำให้ต้องเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง ก็อ้างเรื่องการขอช้างเผือกเหมือนกัน สาเหตุเพราะมีบุญญาธิการมากเกินไป เช่นเดียวกับพระนางสามผิว ที่มีผิวสวยงดงามเกินไปนั่นเอง ทำให้เกิดศึกชิงนาง ระหว่างเมืองฝาง และเมืองอังวะของประเทศพม่า แหล่งที่มาของข้อมูลเนื้อหา ตำนานเรื่องพระนางสามผิว เว็บไซต์ มติชน ดอท วิกรี ดอท คอม เว็บไซต์ เอ็ม จี ออนไลน์ ดอท คอม เว็บไซต์ เชียงใหม่นิวส์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช เว็บไซต์ ไซส์ กูเกิล ดอท คอม เว็บไซต์ แฟรงค์อินเลิฟ สองพันสิบสี่ เวิร์ดเพรส ดอท คอม ที่มาของรูปภาพ บทสรุปของตำนานเรื่องพระนางสามผิว ข้อคิดที่ได้จากตำนานเรื่องพระนางสามผิว ผิวที่มีความงดงามของพระนางสามผิว เป็นพิษภัยนำมาสู่พระนางสามผิวและเมืองฝาง เมื่อความงดงามของพระนางสามผิว ที่มีผิวในเวลาเช้าบ่ายและตอนเย็น มีสีที่ต่างกัน ซึ่งเป็นความแปลกประหลาด ทำให้ข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไป ลือไปถึงพระเจ้าสุทโธธรรมราชา กษัตริย์แห่งกรุงอังวะของพม่า พระองค์จึงมีความประสงค์จะยลโฉมของพระนางให้ได้ จึงปลอมตัวเป็นพ่อค้า เมื่อได้เห็นพระนางสามผิว ก็เกิดความรักหลงไหลในตัวพระนาง แต่ทรงทราบดีว่าพระนางเป็นพระมเหสีของพระเจ้าเมืองฝาง จึงก่อศึกชิงนางขึ้น ประกอบกับได้ยินว่าเมืองฝางที่เป็นเมืองขึ้น ซ่องสุนกำลังผู้คนและอาวุธ คิดจะทำการแข็งเมือง คติธรรมที่ได้จากเรื่องนี้คือ กิเลสของพระเจ้าสุโธธรรมราชา ที่เกิดความรักลุ่มหลงในพระนางสามผิว และต้องการได้พระนางสามผิวมาครอบครอง เป็นบาทบริจาริกา ทั้งๆ ทที่พระนางก็มีพระสวามีแล้ว เป็นการกระทำผิดศีลข้อสามกาเมสุมิจฉา จึงได้คิดก่อการทำศึกชิงนางขึ้น ส่งผลให้พระเจ้าฝางอุดมศิลป์ พระนางสามผิว และประชาชนชาวเมืองฝาง ได้รับความเดือดร้อน จากการที่ถูกพม่าล้อมเมืองเป็นเวลานาน สามปีหกเดือน ทำให้พระเจ้าฝางอุดมศิลป์และพระนางสามผิว คิดจะปลิดชีพของทั้งสองพระองค์ เพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอีกต่อไป ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทุกแหล่ง ที่นำมาเรียบเรียงเป็นตำนานเรื่อง พระนางสามผิว ขออานิสงส์ที่รับประโยชน์จากตำนานเรื่องพระนางสามผิว จงดลบันดาลให้ท่านเจ้าของข้อมูลทุกแหล่ง ประสบกับความสุข ความเจริญ มั่งมีสีสุข ไร้ความทุกข์กายทุกข์ใจ ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขอยุติรายการเสียงธรรมสร้างสุขแต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามรายการดีๆที่น่าสนใจในโอกาสต่อไป ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลสู่ผู้ที่สนใจเป็นวิทยาทาน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก ชมพูพันทิพย์